เป็นอาหารที่เพิ่ม เพิ่ม น้ำนม ตัวสีขาวๆนั่นจะเป็น ไปอีกแล้ว ดีดี ดีดี มาดีดีมา น้ำตาลดำขาว ดำช็อกช็อกช็อก ดีดี
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของอีหลาน้อย บ่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของ เอ่อ สัตว์สาราสิ่งนะคะพี่น้องเออ สิ่งที่อีหลาน้อยอยู่นำประจำนะคะ หลายผู้หลายคนก็จดจ้องนะคะพี่น้องเออ บอกว่าตอนนี้นั่นบอกว่าอีหลาน้อยจับต้องอีหยังก็ต้องจอบนะคะพี่น้องนี่ก็ถือว่าแม่พญาสายจอบสายซ่อมมาแล้วนะคะพี่น้องอ่ะก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี หลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่พญาสายจอบนะคะพี่น้องสายซ่อมนะคะพี่น้องเออบอกว่าสายจอบนี่บ่ปานใดเอาบอกว่าสายซ่อมซะไปนะคะ ซ่อมมีหยังวะติอ่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าใดๆนะคะพี่น้องที่อีหลาน้อยสะเอ่อ เอ่ออยู่นำถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับอีหลาน้อยได้ทุกเมื่อนะคะเออหลายผู้หลายคนก็อาจสิไปเอานำมาเพื่อจะได้ เกิดเป็นตัวเลขได้นะคะพี่น้องต้องนำมาฝากกันเด้ แม่นบ่คะ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในครอบในครัวของอีหลาน้อยบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าใดๆนะคะ มื้อนี้มาเว้าเรื่องเล่าของสัตว์สาราสิ่งนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่อีหลาน้อยได้ดูแลปกป้องอยู่ถือว่าเป็นบริวารอีหลาน้อยก็แล้วกัน บ่รู้ที่ไปที่มาของ เจ้าหมาดีดีนะคะพี่น้อง ดีดีโดโดนะคะพี่น้องที่มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับอีหลาน้อย บ่รู้ว่ามีอีหยังแน่นะคะหลายผู้หลายคนก็ติดตามอยู่บ่ว่าจะเป็นแบ่น้อยบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นอ่า ด็อกเตอร์สมพงษ์ก็คือกบหรือว่าจะเป็นเอ่อ เจ้าปุกลุกเออโอ้หลายนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าหลายหลายแนวนะบ่ว่าจะเป็นแมวแมวหมามีอยู่แล้วแต่สำหรับมื้อนี้เป็นเรื่องเล่าของ อ่าเจ้าหมาดีดี ได้คลอดลูกหรือว่าได้ออกลูกมา ทั้งหมดเจ็ดโตเด้อพี่น้องเออถ้าหากว่าท่านใดเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านตัวเลขนะคะสามารถที่จะจับเป็นตัวเลขได้นะคะนั่นก็คือมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดโตเลยทีเดียวนะคะพี่น้องเออมีแต่โตเป็นตะฮักตะแพงนะคะพี่น้องบ่รู้ว่าหมาซื้อว่าพันธุ์หยังแอดเพนเอง ญาติเว้าบ่ถูกนะคะพี่น้องก็เอาเป็นว่าขอไปเบิ่งคลิปเต็มของบ่าวโทนก็แล้วกันนะคะพี่น้องได้นำหยิบยกมาเว้าสู่ฟังก็ได้มาจากคลิปของบ่าวโทนต้องให้เครดิตเพิ่นนะคะก็สิมีหมาอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นตัวสีขาวตัวลักเลยตัวนี้เป็นตาฮักตาแพงนะคะพี่น้องอีหลาน้อยก็สิอุ้มขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคะ จะเป็นตัวสีขาวหนึ่งตัวนะคะสีดำอีกสองนะคะสีน้ำตาลอีกหนึ่งพี่น้องนะคะพร้อมกันนี่ก็คือมีเจ้าหมาเจ้าสีช็อกโกแลตนะคะพี่น้องเอิ้นว่าสีช็อกนะคะสามตัวนะคะ สรุปว่ามีตัวแม่อยู่ทั้งหมดสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ตัวผู้อีกสามนะคะหลายผู้หลายคนก็บอกว่าอยากได้อยากได้ขอแน่เด้อจังสั่นแน่เด้อโตหนึ่งแน่เด้อสารพัดแล้วคิดเบิ่งเอาว่า เอฟ ซี บ่น้อยนะคะพี่น้อง พ่อเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ใหญ่ซะก่อนนะสั่นเออพอใหญ่ซะก่อนแล้วสิเป็นจังไดค่อยๆติดตามนะคะพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่า หาลางคนก็บอกว่าหมาน้ำหยังเออจัดไปน้ำซีน้ำเก้าน้ำหยังใส่วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อจัดไปนะคะพี่น้องผู้ใดรู้ว่าจะเป็นน้ำหยังจังใดจับมาใส่กันกับเนี่ย ตัวเลขของหมาน้อยนี่เจ็ดตัวนะคะพี่น้องแต่แน่นอนที่สุดตอนนี้อยู่ในเจ็ดตัวนั้นสิมีเลขหนึ่งอ่าขาวหนึ่งน้ำตาลหนึ่งแม่นว่าพี่น้องเออดำอีกสองนะคะช็อกโกแลตอีกสามเอาตีเอาเด้อพี่น้องเด้อเออตาดีได้ตาลายเสียนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เลยนะคะหาลางคนเพิ่งกับโศกกับหมานอีหลีเด้อพี่น้องหากันใดรู้จักตัวเลขหยังจังใดคอมเมนต์เข้ามาบอกหมู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสนะคะพี่น้องนั่นคือยังมีรอเฮาอยู่ก็คือวันที่สิบหกที่สิฮอดนี่นะคะพี่น้องเอาจังใดก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจังใดก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนที่เขามารับชมคอมเมนต์เขามาได้จะเป็นเลขตัวใดบอกกันนะคะพี่น้องห้าเทือนเป็นโศกของเฮานะคะนี่คือ จากเสียงจาก แม่พญาแม่พญาจอบซอมนะคะพี่น้องแม่พญาผ้าซ่อมก็แล้วกันนะคะอ่าท่านใดที่เขามารับชมอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ น้ำแน่นะคะส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยกับพ่อโจฝากช่องให้กับแอดเพนท่านใดที่เขามาใหม่ยังบ่ทันได้รับชมเชิญติดตามรับชมจนถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยที่ให้ความกรุณากับแอดเพนขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะสวัสดี
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่นำแหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว อืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ